ครับวันนี้มาดูแตงโม แต่อาทิตย์หนึ่งจากอาทิตย์ที่แล้ว มาดูผลงาน โตขึ้นแล้ว อันนี้เครือเดียวเออแตกอย่างคักเลย
ไปเบิ่งของใหญ่
แตกหน่ออย่างแห้งเลยนี่ห่อไว้อย่างดี
เบิ่งของใหญ่วะ
เสร็จผ่านไปอาทิตย์หนึ่งโอ้ ใหญ่เลย ซ้ำไหนเทียบใส่ฝ่ามือเขาอ๋อ ใหญ่เลย
โอ้ยหน่วยละเจ็ดสิบแปดสิบพุ่นเลยนี่
โอ้ อืมเริ่มเป็นหน่วยยางหลายเลยไก่สิได้กินแล้ว เบิดแล้วไปทั้งคุณ
พูดเหลืออยู่ตุ่มพุ่นน่ะ
อืม
เดี๋ยวเอาไปก่อน
อืมปลูกไว้ <laughs> ยันบ่ยัง
มันสิบ่ยัง
บักแฟงก็งาม
ผู้ใดเห็นก็อยากได้
ยอดบักแฟง มันก็พอมันเนาะ เออเดี๋ยว อันนี้มันใจสีหยังก็ มันใสมันใจสีหยัง
ใจ เหลืองใจเหลือง
ใจเหลืองอู้ใบ
อยู่ตรงนี้หน่วยหนึ่ง
อืม อืมแตงโม สูมันไม่ค่อยได้ก็เลยไม่ค่อยงามครับปลูกใน โพนเดียวกันกับทุเรียน
มันไปว่าไรเลยมันเหยียบหมด
อืมมันเหยียบแตงจมเลย ปลูกน้ำกันนี่บ่แม่นความคิดที่ดีปานใด มันงำกัน
เกี่ยวมันไปเอง
อืม มันเจียวมันงามไว้ อืม
มันงามเกินเกินไปมันเกี่ยว
อืม บักแฟงมันไตหนีเลย
ยังบอกบอกแฝงยัง เอามาดูเลย
อืม โอ้งามใบมันหนาปึกเลยมัน เดี๋ยวก็ได้เก็บเลย นี่ภาษา อย่างบางสุด
เอ้ยอันตอนยามขุดเนาะ
อืม อืมงามกูนี่ระวังแต่เบาทุเรียนแตก เออปลูกในเบาในผลเดียวกับทุเรียน เบิ่งใบตัวละครับ
เดี๋ยวมันม่วนเดี๋ยว
อืม
หน่วยมัน
นี่มาเบิ่งบักแตงโม
ไปกระกาศ
นี่โอ้เบิ่งเครือนี่
สี่หน่วยห้าหน่วย
นี่ หนึ่งสอง สาม เครือเดียว
หน่วย
นี่ สี่ ผลงาน
นี่ก็
พวกนี้ไปใช้ไปเลย
เสีย
อืม นี่ก็ได้ โอ้ พอปลูกอยู่
กำลังเริ่ม
ต้นนี้ก็ล่าแล้ว
ต้นนี้ก็หลายเลยเนี่ย
วันสุดนะครับขุดสระขึ้นมาปลูก บักแฟงมันจะ ไหลไปเลยกำลังงาม
กำลัง น้อยๆอยู่ล่ะ
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหน่วย
เออต้นนี้ โอ้ นี่เบิ่งจังละเพิ่นนี่ นี่เดี๋ยวกำลังออกเออ
กำลังออก
ออกหน่วยอย่างคักเลย อ้าวต้นนี้หน่วยคืองอเนาะ
หนูกัด
งูกัดบ่
เออสี่หน่วยหนึ่ง
พี่ พี่ ดูครับ
นี่ก็แม่น
ผลงาน โอ้ดกคักเลย ก็ได้กินอยู่เลย
คนเห็น